เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโรงแรม Taramantra นะครับ อยู่ประจวบคีรีขันธ์นะครับ ติดหาดชะอำนะครับ ก็นี่จะเป็นส่วนของห้องนอนนะครับ มีสองสองเตียงนะครับ แล้วก็จะเป็นจะเป็นโต๊ะกินข้าวเป็นทีวีนะครับ ก็นี่จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูข้างนอกกันเลย ก็นี่จะเป็นส่วนของข้างนอกนะครับ ข้างนอกก็เขาจะออกแบบเป็นทางเดินนะครับ ที่อยู่ในน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะก็ส่วนของข้างนอกนะครับก็จะพาเราไปสนามเด็กเล่นไปสระว่ายน้ำแล้วก็ไปทะเลนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ก็นี่จะเป็นส่วนของสนามเด็กเล่นนะครับ จะมีโต๊ะปิงปองครับ แล้วก็จะมี ทรายนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำครับ มีสระว่ายน้ำเด็ก แล้วก็มีสระว่ายน้ำผู้ใหญ่นะครับสระว่ายน้ำผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเซนติเมตรนะครับ ก็นี่จะเป็นที่นั่งนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสามชั้นนะครับ ก็ชั้นที่สองก็เสียวๆหน่อยนะครับ ส่วนชั้นที่สามก็หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับ ก็ ถือว่าลึกนะครับ ก็คนตัวสูงว่ายได้นะครับ ก็นี่จะเป็นส่วนของที่กินข้าวตอนเย็นนะครับ ก็จะติดชายหาดชะอำเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูห้องห้องกินข้าวตอนเช้ากันเลยนะครับ ก็นี่จะส่วนของ ห้องอาหารตอนเช้านะครับเพราะห้องอาหารตอนเช้าจะมีเป็นชุดน้ำนะครับ มีเป็นชุดขนมปังครับ แล้วก็มีโลครับ แล้วก็นี่จะเป็นส่วนของผลไม้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องเคียงครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องเคียงนะครับ แล้วก็จะมีข้าวครับ มีข้าวเปล่า มีข้าวผัดครับ แล้วก็จะเป็นอาหารนะครับ ก็จะมีพวกกับข้าวนะครับ มีผัดผักครับ มีพวกมันฝรั่งทอด มีขนมปังครับ มี น้ำเชื่อม มีน้ำผึ้งนะครับ ก็นี่จะเป็นไส้กรอกครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นส่วนของ ไข่ดาวนะครับ แล้วก็มีข้าวต้มกับโจ๊กครับ ก็นี่จะเป็นอาหารที่เราตักมากันในตอนเช้านะครับ ก็นี่จะเป็นชายหาดนะครับ ก็เป็นชายหาดชะอำนะครับ เป็นสวยมากๆครับ ก็อยากให้มาจองห้องพักมาพักกันนะครับ ก็สำหรับการไปเที่ยวก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ